ที่แรกเป็นความดันค่ะ ความดันแล้วก็มึนเวียนหัวนอนไม่หลับประมาณนั้นนะคะ ค่ะ เรื่องเครียดเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ มันก็เครียดด้วย แล้วก็นอนไม่หลับ แล้วก็มีความดัน นั่นแหละ แล้วกินยาตัวนี้มันก็แบบ
ก็เลย
ดีขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ ได้ผลลัพธ์แล้วก็รู้สึกยังไง ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
ผลลัพธ์นะคะ ความดันดีขึ้นค่ะ นอนหลับลึกค่ะ หลับดีมากค่ะ แล้วก็ มันเขาเรียกอะไรนะ ทำให้มันมันผ่อนคลายได้อะ มันสบาย มันสบายสบาย
อืม
ค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ <chuckles>
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลที่บอกวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ